เนี่ยขึ้นยกสามแล้ว
โจโจโจ ห่างเข่ากลางพอดีเลย
สงสัย ยาหมดอายุหรือว่ายากูนะ หรือว่าฉีดน้อยไปวะ
เอาระวังใต้กันโจ เปิดทีมอย่างเดียว เอาเข้าไปไปเลย เตะ ไอ้พวกเตะวะ
ไม่เข้าไปด้วย
ปลาตีนยุ้มเลย
เสิร์ฟไม่ต้องเก่งแค่เสิร์ฟเรื่อยๆ
อ่าเปิดออกนั่นละ
เสิร์ฟเข้าหัวไม่ได้โดนระเบิดเลยเสิร์ฟเข้าหัว
ไป ไป
เฮ้ยแผ่วแล้วเว้ย
ห่างห่าง
ยาน้ำยาดีว่ะ
ซ่าซ่า
ฉีดให้ยัดตีชาเลย
ผลไม้สอบป้ามา
ห่าง
เอาล็อกนี่แหละ
เอามา
ป่าแว่นสวัสดีป่าแว่น
สวัสดีครับ
เออเปิดมาเออ
แย่ยิน ยก
เอ้ย โอ้
ผู้เดียวผู้เดียว
ย เออไม่ได้เลย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
ผู้เดียวผู้เดียวเรียนเลย
ไม่เหยียบไม่อะไรก็ได้ เท่าไหร่ห้าห้าเหรอ
บ้านนอนเช้า
ไอเทพนะเหมือนไม่ได้นอนนะไม่งั้นเอาหกสามแล้ว ไอเทพสมองอ่อนแล้ว
ไป
เฮ้ย
ไป
อ้าวห่างแล้ว แต้มเท่าไหร่น้อย ตอนเนี้ย
ถ่ายฝั่งนี้บ้าง ถ่ายฝั่งนี้สิ
อยากดัง
อยากดังถ่ายพี่เหี่ยวด้วย
อยากดังคนอยากดัง
หายใจยาวๆหายใจยาวๆ
กูไม่ต้อง
นี่เหี่ยวอ่ะ
เออไม่ต้อง
มืดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยตัวกูมืดอยู่แล้ว
เทพนิ่งๆหน่อย
เบื่อแล้วต่างชาติเรียกไปเตะมั้ง
นี่ออกอยู่
เรียกไปเตะนะเตะกระป๋อง
ออกเลยนะ
เตะฟรี
เอาตัวเด็กๆก็เดียว
รับได้ไงวะลุง
แก่แล้ว
โอ้โห รับหลังตีนเลย ไม่ใช่ฟุกนะลุงนี้รับได้จริงๆ
น้อยไม่สั้น
เอาอีกแล้วใบไม้ร่วงมาตอนท้ายน้ำอีกแล้ว โอ้ย
เปิดออกเปิดออกเออ
แป้งแรงเอา
ไปมาเลย
สองลูก ยกพอดีคำนะ
น้อย
มามา
โจอะ
เบียร์ใครทำเบียร์พี่หมด
ตัวยกเท่ากันใช่ไหม ถ้าตัวยกเท่ากันยกขี่ยกขี่นี่ ไอ้น้อยกับไอ้น้อยเหอะ
รุนแรงกว่าเยอะ
เออรุนแรงกว่าเยอะเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์รับไงไอ้น้อยมันยังมีสิทธิ์โดน
ปาดมีสิทธิ์รับได้
โดนเก็บโดนเกี่ยว
โจกลาง
โอ้โชว์หลังเท้าไม่ใช่จอน
อย่าอย่าอย่าไปเสียใจจานตี ลูกนี้รับไม่เคยได้หรอก
เออต้องใช้
ที่อยู่
เตะแล้ว
วิชา
มันฟุก
เตะ
วิชาพี่จอนน่ะ
ที่อยู่อยู่นะมันฟุก
เอาโจรับเอา
แปดต่อเจ็ด
รับเปิดให้
ลูกเสิร์ฟพายกระซิบ
นั่นแหละ
เฮ้ย
จานเออนั่นแหละ
แป้งแรงโอ้โห
ปิดวิญญาณไม่มา
เอาไว้ไว้ถึง
เดี๋ยวโจโจ เออไป
แลกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย
ไก่ เดี๋ยวเจ็บขาหน่อยนะเจ็บขา
เก้าแปด อาจารย์ที่เขาชอบมาท้ายน้ำ
โจจังหวะ
ใส่เน็ตแล้ว
เก้าเท่า เสิร์ฟเบาเลย ดีดีโจ หาดีแล้วเจมส์ถึงแล้ว ยามันขึ้นตอนปลาย
เก้าเท่า ไปเอ็ด เก้าเก้า
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เอา
เบี้ย
โจเก็บเอาโจ
เก็บศูนย์เก้าเก้ามาแล้ว ไอ้หัดของขึ้นแล้ว
บางนี้มาแล้วครับ
สู้สู้เจ็ดสู้สู้
เตียมปิ้นเลียมเป้เดียว บังตะกอน
เข้าขาใช่ไหม
เออนั่นแหละ
ไก่นะ โอ้ย
ไก่แล้วนะ
เกิดมาสั้นเดี๋ยวต้องมายาวเกิด
ไปเอาไป
ยี่สิบยี่สิบดิวดิวดิวกี่เมตรเนี่ยผมว่าดิวกี่เมตรเนี่ย
ตียังหาลูกนิวตลอดชีวิต
ดิวสามเมตรนะ
ดิวหาลูก
อ๋อไหนนี่เนี่ย
ผมหนักเลย
เอออยู่แล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้
เออนั่นแหละ
เอา เอา
โจโจ
มาถอยไปนู่นแล้วลูกแต่หยอดไม่ดีแล้ว
เขาฉลาดไม่เสียแต่นิดเดียวตาย
โง่ได้ไงวะ
ถอยไม่หมดแล้วถอยไปอยู่ท้ายคอร์ด
ไม้เทศว่าฉลาดแต่ก็
ไม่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 
แต่ไม่เกี่ยวตายแล้ว
เฮ้ยเทมเกี่ยวติดอะไรเตะ
เออมันจะลน
หลายลูกแล้ว
เอาไหม
ไม่ได้สักเม็ดเลยเออไอ้ลูกที่หนูเกี่ยวเองเนี่ย
เออ มันจะลนเนี่ยจะรีบร้อนเมื่อกี้ลูกแตกก็ตายก็ถอยหมดแล้ว
นี่เขาวิ่งนู่นหมดแล้ว
ผมว่าใส่หนักเลยใส่หนักก็ติดท็อตตะกร้อไหม
หนึ่งศูนย์
ไปท้ายขอบ
หนึ่งศูนย์ บังไงดี
เฮ้ยตีเล็กเล่นเหลี่ยมแล้ว
ไปไป หนึ่งศูนย์ โจระวังโจ
เออ
เอาสองก่อนพี่พี่หนึ่งเข้า พี่พี่เอาสองก่อน ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกไปออกไป
โอ้ย ผมเจอผมการใจขาดแล้ว พลิกไป หักมีเสียงเลยดิ พลิกไปพลิกมาใจจะขาดแล้วเนี่ย สองหนึ่ง
จ้องจ้องไม่กล้า
โอ้ย
เออ ชนะแล้ว
เดียวหัวใจจะวาย
อันมือนี่